วา, variance, วายอิบเนีร์ศรี่รธรรมศรจางจางศรีสรธรรสอนจางจางอะไพรยาญาณโตเทไพญยาญาณโตนั้นไม่ปานาไม่ปานา การไหวปลาล้างสังเฮ็เตเตสังเฮเตเตจ้เจห้มกินห้ามดูเจเจห้มกินห้ามดูนั้นไหวปานาูนนไหวปานากาไหวปลาลังงกาไหวปลาลังยงกรสินทำตาลายงกสินทำตาลากรเตต้กรเตเตเจ้เจ้เจ้จเจ้ห้หอดี่ปานห้หอดี่ปานไม่กดเอาเฮ็แอร์ไม่กดเอาเฮ็แอร์เลกกดเอาเฮ็เคียวเล็กดเอาเฮ็ดเคียวคนกดมีวเหลียวคนกดมีวเหลียวจาการใน ใจกำไลล่องคนเงือกโคนักคนเงือกโคนักคนรักเอาโคเมาคนรักเอาโคเบานักเคได้เอานักเคได้เอาเบาอะไรแปะเบาอะไรแปะเสียงเจ็ดคำแจ๊ดเสียงเจ็ดคำแจ๊ดมีการมีขันมีการมีขันเสียงแก้คำแก่เสียงแก้คำแก่้มือขำแก่้มือขำแก่โัวแก้ไม่แก่โัวแก้ไม่แก่ปีน้องแก่ปีน้องแก่ลูกหลานแก่ลูกหลานแก่ลูกศิษย์ตะเปแก่ลูกศิษย์ตะเปแก่อเมกาอเมขันอเมกาอเมขัน

เอาตุกขีเลินไหมมอหาแนอม้อนดีมอห้าในอมอนดีเอาตุกขีลนไหมเอาตุกขีเลินไหมตั้งห้าเหมือนแม่ตาตั้งห้าเหมือนแม่ตาจะ้าสามเตยอจะาซสาเตยอ อดยังการขันทีอดยังการขันทีบารมีขึ้นงาบารมีขึ้นง่าหากเจ้าเก่าแนะนำเซเปิลภาเจ้าเก่าแนะนำเซเปิลบันหัเงินลองให้การหนำดีบันหาเงินลองให้การหนำดีขีจาเมื่อไรเท่าขีจาเมื่อไรเท่าเอาตล่าเมือจำตายเอาตาล่าเมือจำตายน้องไงเป็นยอกาน้องไงเป็นยกกาใยอาหามเปียกลางไปเยวสังแค่ย้าหามเปดียนกลางไปเฮยวสังแค

ตนไม่ใหญ่จังมีผีตนไม่ใหญ่จังมีผีนงดีจังมีเจ้าคนางดีจังมีเจ้าขาติเส้นกินหวานเขาดีดเส้นกินหวานตุติ๊ตุติกผานอนลายตนงติกตุ้งติานอนลายตลาเงินข้ามแกวเสีตรางเงินข้ามแกวแสนยิยาหยาดิยาญาณมีอยู่กูเงาไหมมีอยู่กูเงาไหมเพราะผาใกลมันจังมีเพราะผาใกล้มันจังมีนีปัในจัมากนีปันในจัมากเอาวบ่า

สพ่พจะนิ่มสมาธินิปันน์่ไกนิปันนไกพจะเฮามีปิญญาพ่จะเฮามีปีญญานิปานาสะนิปานาสะวิจชยโยวิชยโยอ้ตูอ้ตู